Convair XFY Pogo เครื่องบินรบสุดจี๊ดจากยุคสงครามเย็น ที่มองแวบแรกเหมือนเครื่องบิน แวบสองเห็นใบพัดนึกว่าเฮลิคอปเตอร์ แนวคิดที่คิดนอกกรอบชนิดที่ว่ากรอบอร่อยจนไม่เหลือ คนคิดค้นคือใครบอกไปสุดท้ายก็คงลืม เอาเป็นว่าตอนบินขึ้นเนี่ยโคตรเท่ มันพุ่งทะยานขึ้นฟ้าในแนวดิ่งเหมือนจรวด SpaceX ยังต้องคารวะ เสียงเครื่องยนต์เทอร์โบพรอปที่แรงที่สุดในโลกตอนนั้นคำรามก้องฟ้า มันคือภาพอนาคต คือความฝัน คือสุด ยอดเทคโนโลยี
I guess he just
จนกระทั่งถึงตอนลงจอด
pushed to go, so to speak.
การถอยรถเข้าซองว่ายากแล้วใช่ปะ ทีนี้ลองเปลี่ยนเป็นถอยเครื่องบินรบที่แรงม้าเป็นหมื่นตัว ถอยลงมาจากฟ้าในแนวดิ่ง โดยที่นักบินต้องหันหลังมองพื้นผ่านกระจกบานเล็กๆ เพื่อกะระยะ มันคือฝันร้ายชัดๆ มันคือการผสมผสานระหว่างการยกรรมเหินเวหากับการสอบใบขับขี่ที่นรกที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน นี่ยังไม่นับว่าเขาหวังจะเอามันไปใช้บนเรือที่โคลงเคลงกลางทะเลนะ แค่คิดก็ปวดหัวแล้วอะแน่นอนโครงการนี้เลยถูกพับเก็บเข้าลิ้นชักไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับค่าความดันของนักบินทดสอบ ฟังดูเหมือนไอเดียของวิศวกรขี้เมา แต่ถึงแม้มันจะล้มเหลว แต่ตอนที่มันบินขึ้นน่ะมันคือจรวดดีๆ นี่เอง พลังของเครื่องยนต์เทอร์โบพรอป Allison YT-40 มันมหาศาลมาก ถึงสุดท้ายโปรเจกต์จะถูกพับไปเพราะมันทำยากเกินไป แต่มันก็ได้เปิดประตูสู่เทคโนโลยีเครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่ง หรือ VTOL ที่เราเห็นในปัจจุบัน คือพิมพ์เขียวทางความคิด คือความกล้าที่จะลองในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ที่สุดท้ายมันกรุยทางไปสู่เครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่งสุดล้ำในยุคเราอย่าง F-35B หรือ V-22 Osprey ก็คือหลานๆของเจ้า